oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
นี่คุณนี่บ้านผมนะ
ปล่อยผม
ผมบอกให้หยุด
ปล่อย กระจกกระจกกระจก กระจกอีกแล้วเหรอ
ออกไปจากบ้านผม
นี่ก็กระจก นี่ก็กระจก นี่ ขอโทษนะครับคุณ ไม่ทราบว่าคุณทำอะไรกับบ้านคุณเหรอทำไมกระจกติดเต็มไปหมด ตอบผมมา
ผมไม่จำเป็นต้องตอบคำถามคุณ นี่บ้านของผม ผมจะทำอะไรมันก็ไม่เกี่ยวกับคุณ
คุณลืมไปแล้วหรือไงว่าผมเป็นตำรวจ คุณต้องตอบทุกคำถามที่ผมถามคุณ
เสียงใครอะ
ออกมาจากบ้านผมเดี๋ยวนี้นะ
กระจกอีกแล้วเหรอฮะ คุณออน คุณออนเดี๋ยวคุณออนคุณออน คุณออนกลับไปก่อนคุณออน
ออกไปไง
อะไรของคุณ
เอาออกไป
ออกไป คุณออน คุณออน กลับมาก่อนคุณออนมาคุยกับผมก่อน คุณออน ไม่ทราบว่านี่รอยอะไรหรอ
รอยบันไดครับ
รอยบันไดน่าจะลากเป็นรอยด้านข้างนะครับ แต่อันนี้เหมือนกับว่าลากไปหลังชั้นหนังสือชั้นนี้ คุณออนครับ ผมรู้ว่าคุณอยู่ในนั้นนะ เปิดประตูให้ผมหน่อยผมมีเรื่องจะคุยกับคุณ คุณออนครับเปิดประตูให้ผมหน่อยครับ คุณออน
ผู้กอง ผู้กองครับ
คุณตำรวจคะอย่าลงไปเลยค่ะข้างล่างไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
นี่ผู้กองไปไหนครับ
ผมว่าคุณขึ้นไปหาข้างบนกับป้าวงเถอะ ข้างล่างเนี่ยผมหาเอง
ไปเถอะค่ะเดี๋ยวไม่ทันการนะคะ ไปสิคะ ไปเถอะค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ
ไม่เปิดใช่ไหมครับ
เฮ้ย ผู้กอง
คุณออน คุณออนครับ คุณออน คุณออนอยู่หรือเปล่าครับ
คิดจะจับฉันเหรอวสิ
พี่อิด
หยุดได้แล้วอิน
พี่อิดมาขวางทำไม อินจะฆ่ามัน
อย่านะอิน
ตื่น ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาแล้วมองตาฉันตื่นสิ ติดไป ตื่น
อิน
<laughs>
ไม่เป็นไรจ้ะ
กลับกันเถอะออน หมดธุระแล้ว จริงๆแล้วเราไม่น่าไม้เสียเวลาเลย ไร้สาระ
ไร้สาระเหรอครับ ผมว่าเรื่องที่คุณปิดบังอยู่มันไม่ไร้สาระหรอกครับและผมนี่แหละจะเป็นคนเปิดโปงมันเอง คุณคอยดู
เดี๋ยวออนมานะคะพี่อิด คุณวสินคะ คุณวสิน
ครับคุณออน มีเรื่องอะไรไม่ทราบครับ
คือ ออน
อย่าบอกนะครับว่าอยากคุยกับผม เพราะถ้าคุณหยุดคุยกับผมดีๆที่บ้านของคุณ คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกครับ
ออนขอโทษค่ะ
ขอโทษเรื่องอะไรครับ ขอโทษเรื่องที่คุณวิ่งหนีผม หรือขอโทษที่มีคนในบ้านของคุณมาตีหัวผมจนผมสลบ หรือขอโทษที่คุณทำให้ผมถูกพักงานราชการครับ ขอโทษเรื่องอะไรไม่ทราบครับ
ออนขอโทษค่ะ ออนขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ออนขอโทษจริงๆนะคะ
นี่ผมไม่เข้าใจคุณจริงๆคุณออนคุณไม่ได้เป็นคนทำร้ายผมคุณจะมาขอโทษผมทำไม
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรจริงๆ
แต่ผมว่าคุณมี คุณปิดบังความลับอะไรอยู่ใช่ไหมคุณออน คุณออน
ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆ แต่คุณอย่ามายุ่งกับพวกเราเลยนะคะ ออนขอร้อง แล้วก็อย่าเข้าบ้านฟ้าหยาดอีกเลย มันอันตรายเกินไปค่ะ
อันตราย คุณหมายความว่ายังไงคุณออน
มองตาฉัน ให้ลึกลงไป ข้างใน
ถ้าชอบดูละครเรื่องนี้สามารถดูออนไลน์ได้ที่แอปพลิเคชัน oneD หรือ www.oned.net แอปเดียวที่รวมทั้งละคร ซีรีส์ วาไรตี้จากช่องวัน 31 ช่อง GMM25 รวมถึงผู้ผลิตชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น GMM TV และ Change ค่ะ ดูฟรี ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้ กดตรงนี้เลยค่ะ